วันนี้พามารู้จักพื้นที่ไม่ปลอดภัยหรือพื้นที่แห่งความกลัว เราจะมักได้ยินคำว่า Fear Zone ถูกต้องไหมคะโค้ชพ่อแม่นักกีฬาและผู้ปกครองทุกท่าน วันนี้เรามารู้เท่าทันว่าพื้นที่นี้มักจะทำให้นักกีฬากลัว เมื่อนักกีฬากลัวเป็นไงคะ ความมั่นใจในตัวเองลดน้อยลง เมื่อความมั่นใจในตัวเองลดน้อยลงเป็นไงต่อผลของการเล่นและผลของการแข่งขัน ไม่เป็นที่น่าพึงพอใจนั่นเอง ดังนั้นวันนี้ Fear Zone หรือพื้นที่แห่งความกลัวมันมีผลอย่างไรกับนักกีฬา แน่นอนสิ่งสำคัญเลยที่ทำให้นักกีฬาเล่นไม่ออกเล่นไม่ได้ดังที่ใจคิดหรือเล่นไม่ได้ดังที่ซ้อมมาคือความรู้สึกณตอนที่เล่นหรือแข่งขันนั้น เขารู้สึกกลัว เขารู้สึกกังวล เขารู้สึกขุ่นมัว เพราะเขาเชื่อว่าพื้นที่นั้นมันไม่ไม่ปลอดภัยสำหรับเขา แต่วิธีทางออกคืออะไร เวลาเราฝึกซ้อมเราต้องลองหลายๆสนาม เพื่อที่จะได้รู้ว่าความแกร่งของจิตใจเราแต่ละสนาม แต่ละบรรยากาศแต่ละสภาพแวดล้อมเรารับมือกับมันยังไง แล้วเราค่อยปรับตัวเองให้ดียิ่งขึ้น ไม่ว่าคุณจะเจอสนามไหน เจอคู่แข่งแบบไหน เจอโค้ชแบบไหน คุณจะรับมือได้ จาก Fear Zone ก็ไปหาพื้นที่ที่เป็น safe zone ได้เช่นกัน อันที่สองพื้นที่ที่ทำให้นักกีฬากลัวคือพื้นที่ที่ทำให้นักกีฬาคิดเยอะ สับสนกังวล ผู้ปกครองทุกคนสามารถที่จะรู้ได้เลยว่านักกีฬาคนไหนกำลังอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ปลอดภัย หรือพื้นที่ที่เขามีความกลัวเยอะ สังเกตความคิดเขา สังเกตความสับสน หรือการที่เขาแสดงออกมา มันจะบ่งบอกว่าเขารู้สึกยังไง เขากำลังคิดอะไรอยู่ แล้วคำถามคือว่าพ่อแม่ผู้ปกครองจะหาทางออกยังไง ทางออกคือหาพื้นที่ปลอดภัยเช่นกันค่ะว่าทำไงที่ไหนที่เขารู้สึกสบายใจ สุดท้ายคือว่า ทั้งหมดทั้งมวลว่าถ้าคุณอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ปลอดภัยหรือพื้นที่แห่งความกลัวบ่อยๆ มากเท่าไหร่ มันไม่ได้ก่อให้เกิดผลดี เพราะความกลัวมันจะทำให้นักกีฬามีความมั่นใจลดลงลดลงลดลงลงเรื่อยๆ และมันจะมีผลต่อการแข่งขันของคุณอย่างแน่นอน เมื่อรู้เท่าทันแล้วว่าพื้นที่แห่งความกลัวหรือ Fear Zone เนี่ยมันทำให้นักกีฬารู้สึกแย่ มันทำให้ความคิดสับสนเกิดขึ้น มันทำให้ความมั่นใจลดลง ดังนั้นวันนี้จงหาพื้นที่ปลอดภัยให้กับลูกนักกีฬาของคุณ เขาจะรู้สึก ปลอดภัย เขาจะรู้สึกไว้ใจ และเขาจะรู้สึกสบายใจ และเขาก็จะรู้สึกสนุกกับการเป็นนักกีฬาเช่นกัน ใครที่ชอบคลิปนี้ช่วยกันกดแชร์แบ่งปันนะคะ หรือสามารถติดตามได้ที่ YouTube Channel ดร.วาว Sport Expert แล้วพบกันค่ะ